ไปดิไป
ไปละ
อะไรวะ
ไม่ซ้ำรอยเว้ยไม่ซ้ำรอย เอาละครับผมขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมอยู่กับช่อง
เออ
IceOverlord นะครับก็วันนี้เราจะมาเล่น Roblox ที่มีชื่อว่า R Captive นะผมตอนนี้เรามาเล่นกับเพื่อนๆนะครับมา part สอง
Let's go
เออเออเออเอ้ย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 ไปรอห้าวิจะเริ่มเกมแล้ว ตอนนี้เราอยู่กับเมฆเมฆพัดโอมคาร์ลอสไวดากอนแล้วก็โอเวอร์ลอดเอ้ยเอ้ยเออกูเองเออเอ้ยเมาอ่ะทุกทีมาแล้วครับมาแล้วครับจังหวะนี้ครับ
จังหวะนี้อื้อเปิดมา
ไอ้ใครเป็นไอ้ที่พี่เมฆเป็น
ไอเมฆเป็นว่ะไอเมฆเป็นว่ะ
หน้าตายังรักนี่ร้องหล่อ
เข้าเว็บดูปอนทับดีกว่า
เฮ้ยริวไปด้วยริว รอข้าพเจ้าแน่
ได้
เฮ้ย
กำลังดูบอลครับ
ตอนนี้ตอนนี้เราเจอเขามาแล้วผมทุกคน
อุ้ยชิบหายไม่ได้เล่นนานกดผิดเลยกูไป
เฮ้ย
มาเดี๋ยวเราแฮกนะครับ
ละลาก่อน
โอ้ยไอ้มิกไอ้ปิ๊กเขาอยู่หลังกู พี่แม่งอยู่หลังกู
อ่ะอยู่ไหนอะ
จึ๊บอ่าริวสวยอย่าแฮกผิดนะเว้ยแฮกผิดเดี๋ยวชีวิตจบ
ไม่รู้อ่ะ อ๋อ
อ่ะไอริวโอ้โหแฮกผิดชีวิตจบจริงๆด้วยมึงนี่มือบอลจริงๆ
ไม่ได้เล่นนานแล้วไม่
ไปแล้วครับไปแล้วครับ
กดกดไม่ถนัดเลยว่ะอย่าเก้
เจอคอมแล้วกูเจอคอมแล้ว
หา กูละปวดตูดกับมันจริงๆ
เฮ้ยไอ้เฮ้ย
ชื่ออุ้ย
เดี๋ยวหาคอมก่อนทุกคนครับเดี๋ยวเราจะหาคอมก่อนนะครับ
สวัสดีครับ ไปแล้วจ้ากูไม่อยู่แล้วจ้า
อ้าว เฮ้ยใครโดนมันอ่ะ
ไม่อยู่ไม่เข้า
ห้องนี้ไม่มีคอมอ่ะเฮ้ย
กลับ
ใครโดนมันอ่ะใครโดนตีวะ
ไอริวแน่นอนเลยมือบอลโซนเป็นลิง เฮ้ยกูเจอคอมแล้ว
ใครเฮียใครโดนลากไว้วะเนี่ยเมื่อกี้นะ
เฮ้ยเอ้ยใครใครไม่ได้ไปช่วยริวเลยเดี๋ยวกูแฮกคอมก่อนมาช่วยกันเลย
เฮ้ยดูโดน ไอ้กูช
เดี๋ยวถ้าถ้าไม่มีใครว่างเดี๋ยวไปช่วยเองก็ได้
เฮ้ยเฮ้ยตะเมฆเราก็เราก็เราก็รู้จักกันมานานนะตะเมฆ
เปิดดู ก่อนจะเข้าปอทับเราต้องเปิด วี พี เอ็น เนี่ยเพื่อเข้าไป
เฮ้ย
เจดีแมน
แหมแน่ต้องแรงเวน
ตอนนี้แฮกคอมก่อนครับ
แวน
ไม่มีใครมาตีกูเลย เหงาเหงายากโดนคอสักสองสามทีเอ้ย
กูจุดโอ้ยไอ้ไอ้เกียริวโอ้
อ้าว
double kill โอ้เจอโดนมัน double kill เอ้าไอ้ริวไม่ล้มยังเมื่อกี้
ตอนนี้เราแฮกมาครึ่งทางแล้วผมทุกคน
เฮ้ยยี่สิบยี่พี่เมฆยี่สิบยี่สิบโอ้โห
แฮกมาครึ่งทางแล้ว โอ้โห
แม่ง
ยัดเงินไอ้พวกเวน
ไอ้เหี้ย
เฮ้ยเร็วมาเร็ว เร็วมาเร็วมีอะไรทำพลาดนะมีทำพลาดนะ
กูแตก
พูดยี่สิบจะมีเงินไปยัดเข่าก็เปล่า
Help me
อมอมถ้า
Help me
กูไปแล้วกูไปแล้ว
อมแตก
Help me please
ก็เสร็จแล้วก็เสร็จแล้วก็เสร็จแล้วรอแป๊บหนึ่งไออมไอบิ๊กมึงกั้นหายใจรอกูไว้แป๊บหนึ่ง
ซอยข่อยแน่ การเหี้ย
บิเก้
จะตายเลยจะหนาวตายแล้วไอ้เหี้ยเอ้ย
จะบิเก้ วิ่งเฮ้ยเหรอ ขาประตูเลย
ไปแล้วครับจังหวะนี้ไปช่วยเพื่อนนะครับ
Help me ริว
กูโดนล่า
Help me please Help me
เพื่อนต้องมาก่อนนะทุกคน
จะแตกเนี่ย กูหนาว
โอ้ยห้องน้ำพี่เมฆพี่พามาห้องน้ำจริงทำไมอ่ะ
กูหนาว ไอ้ไอ้ไอ้โอ้จ้าไปแล้วจ้า
ไอ้บิ๊กสวย
ตายเถอะ
บิเก้
แฮ่แด่แด่แด่เอาเฮ้ยผิดห้องไอ้เวน
เออ
กูคิดว่าโอมอยู่ห้องนี้
เอ้ยมันไปแล้วระวัง
My friend please
ไปแล้วจ้าไม่แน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 ่
อย่าดิ
ไอโอมไอโอมโอไปโอไปโอไปเดี๋ยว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 
อย่าเร็วอย่าเร็วอย่าเร็วไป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  เฮ้ยกูไปเร็ว
แมลงโทษทีนะจ๊ะ
ชี้หายแล้ว ชี้หายแล้ว
โอ้ย ไม่เสียดายเลยไปแล้วไปแล้วตัวใครตัวมันละ
โอมโอมโอม โอมวิ่งไอ้เหี้ยโอมวิ่ง
อย่า อย่าถามมา
มันมาแล้วไอ้เมฆมาแล้ว
เล่นแบบ
มุดท่อไปรอดเธอไอ้ชี้หายแล้วไปแล้ว
อุ้ยเจอคอมเอาเสร็จแล้วนี่ว่า
เขาเรียกว่าหลอกเขาเรียกว่าหลอก
คันหัวแป๊บนึง
รักหยอกจึงหยอกเล่น
อันไหน เดี๋ยวนะ เดี๋ยว
พ่อไปรอดกูเถอะ
คอมเหลืออีกสามเครื่องก็จะเราก็จะผ่านละไอ้ด่านนี้นี่ว่าด่านที่ด่านที่คลิปที่แล้วที่แม่งเหลือกูคนสุดท้ายแล้วกูโดนตีกระทืบอย่างเละเป็นขี้
คอมมันอยู่ที่ไหนวะไอ้เหี้ย กูหาคอมไม่เจอไอ้เหี้ยเอ้ยอยู่ไหนวะเนี่ย หาย
เอ้ยเจอคอมแล้วแฮกก่อนแฮกก่อน
รักจริงยังหยอก
ใครใครแฮกคอมห้อง
เจอคอมเอ้ยเจอละ
เล่น
นี้ไปวะ
เจอละ คนหล่อเองไม่ต้องตกใจ
ไอ
เอ้อ
เอาเฮ้ยไอ้เหี้ยแม่งบั๊ก
ตอนนี้
อ๋อ
เหลือคอมมีสามเครื่องด้วย
อ๋อเออหายละ อ๋อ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 
ฆาตกรมายังวะ
อ๋ออ๋อ
อยู่อยู่โอมเนี่ย
กูยิ่งเสียวอยู่
อ๋อชักเอาชักชักกระตุกอ๋อ
อ่าตอนนี้ครับใกล้เสร็จแล้วครับ ปัดตัดเสร็จเรียบร้อยเหลือสองเครื่อง
ไม่ไปเถอะพี่เมฆ นี่อยู่อยู่ในเครื่องหนึ่ง
มันมีขึ้นห้องนี้ไม่มี ห้องมืดมีเปล่าวะ
ซ่อมแบบชิวๆเนี่ย
เอาโอมเอ้ยเหลือเหลือเครื่องเดียวแล้วนี่ริวนี่มาไม่ใช่
ที่
มาทำอยู่กำลังทำอยู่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 
โอม จ้า ตื่นเต้วตื่นเต้ว
ซ่อมซ่อมซ่อม
นี่มันห้องช้างนี่มา ไอไอไอโอมมันกำลังทำอยู่ไม่เป็นไรเราลองสำรองเครื่องนี้ไว้
วันนี้เอาไอ้แต่แม่เขายืนเลยอ่ะเขาไปไปทำแล้วอ่ะ
อ่ะไม่เป็นไร
แต่แม่
พี่พี่ทำอยู่โอมพี่ทำอยู่โอมพี่ทำอยู่
แต่แม่
เสร็จแล้ว
สวยพอดี
โอมหนีไปเลยโอมหนีไปเลย
เสร็จแล้วเสร็จแล้วไปแล้วจ้
เฮ้ยเสร็จแล้วไปไปไปไอริว
ไปแล้วไป
า
ไปริว
ไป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 
ริวตามกูมาริวตามกูมาริว
แอ
ไปไป
ริวตามกูมาเราไปประตู
น
ไปแล้ว
นี้เรามาประตูนี้
ติดในโตครับ
ใครใครจะอยู่
มันจะซ้ำรอยคลิปที่แล้วนะเว้ยไอ้
ติดในโต
เฮ้ย
ใครจะอยู่ก็อยู่
จะไม่ซ้ำเด็ดขาดเดี๋ยวกูเปิดให้เร็ว
ในโต โอ้ยวันนี้จ้าไก่
พี่กุ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เปิดดีเปิดดีมึง
เฮ้ย
เฮ้ยเปิด
เปิดดีไง
เปิดดิเปิดดิ
เอ้า กูกดไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
ข้างหลัง ไว้ ไม่รอ
กูบอกมึงเปิดแล้ว
กูไม่อยู่แล้ว กูไม่อยู่แล้ว
อี
เฮ้ย
จำเม
ขอคนเดียวพอ
ไอ้จำเม เราก็รู้จักกันมานานนะจำเม
ลาก่อนนะโอ
เชี่ยเอ้ย ใครแล้วไปเปิดประตูหนึ่งคนดีมาเดี๋ยวเดี๋ยวเราไปช่วยเพื่อนกัน
ไม่แก่ ทิวมี
ไอ้บิ๊กไอ้บิ๊กไอ้บิ๊ก
ลาก่อน โอ้โอ้ shit what the fuck
เฮ้ ยบิ๊กไอ้บิ๊กไม่ตอบอ่ะ
โอ้ shit โอ้ shit
กูตกกระจายหมด
โอ้ shit โอ้ shit
เฮีย
โอ้
นี่โลภมากลาภหายหายไปดีฮัลโหล
ไอ้กูเปิดตัวแป๊บ เปิดเอ้ยโหยริวแม่งไปก่อนเพื่อนเขาเลยว่ะ
อุ้ย
บิ๊กไอ้บิ๊ก
เหี้ย
บิ๊ก
Let's go my friend with my
ครึ่งทางแล้ว บิ๊กครึ่งทางแล้วไอ้บิ๊กครึ่งทางแล้ว
เฮ้ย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 มันมาแล้วมันมาแล้ว
ไปก็ได
มันมาแล้ว
้กูไปก็ได้แล้ว
ไปแล้วแหมในโต
โอ้โห
ในโตมันต้องฟักเก๋อ
โอ้โห
แหมติดในโตแป๊บกูเหี้ย
เชื่อไปเล่นนานกูกากเลยเฮีย
เร็วมารออยู่มารออยู่เร็วมารอแล้วเร็วเร็วรีบมารีบมาไอ้บิ๊กเก
แหว
รอกูแป๊บรอ
นแหว น
เร็วบิ๊กเก
กูแป๊บกูเราวิ่งไป
แหว น
กูเราวิ่งไป
หัวละจ้า
บิ๊กเกเร็วบิ๊กเกบิ๊กเกบิ๊กเกมันรู้จะทางบิ๊กเกเออมึงฝั่งไหนเอ้ยกูฝั่งนี้ให้
รอกูแป๊บนึงกูเราวิ่งไปเพื่อน
ก็มาแล้วกูไปแล้ว
ไอ้เหี้ยไดโตกูไม่มีไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยไดโตกูไม่มีไดโตกูหมดไอ้เหี้ยเอ้ย
ไอ้ตัวกู
ไดโตกูไม่มีไดโตกูหมด
ไอ้ตัวกู
ไอ้เหี้ย
ไอ้สัตว์ เฮ
สึด้
ยว้าย
ไอ้สึด ไอ้สึดไอ้สึด
ไอ้ไอ้บิ๊กที่ไหนไอ้บิ๊ก
เอ้ยอะไรบิ๊กเอ้ยอะไรบิ๊ก ไอ้ไปนู่นสิมันเป็นที่อะไรอย่างเงี้ยเลยไปนู่น วิ่งมี skill วิ่งมาล่ะ
มีมี
ไปไปดิไป
ไอ้บิ๊กขยัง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 
เอ้ยลูกไปเลยไปไอ้ไป
แล้วเปิดแล้วกูเข้าแล้ว
เ
ไปดิไป
จ้า
ดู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  ไปละ
อะไรวะ
ไปสามรอยเว้ยไปสามรอย
ไอ้แม่งอยู่อยู่กันแม่งที่เดียวกันที่ไหน
เอ้ย
เฮีย
เอ้ย เอ้ยไอ้แม่แยกล่างไอ้เหี้ย
เฮ้ย
ไอ้สักกูสับสนแล้วไงชิบหายแล้ว
เอา เอาเฮ้ยเอา
มามาเลิกด่านเอาเอาด่านอะไรดีด่านอะไรดีเอาด่านอะไรเอาด่านอะไร
ไอโอม กูแตก ไอโอมแตกได้ยังไง
ไอ้บิ๊กหนีเปล่า
เอาเอาสครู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 นะ
กูแยกล่ะ
จับมือกันด้วยเกท่าแล้วเอาเอา
เอ้ยยังมี
มารู้สึก
มาเริ่มมาผม
โอ้ยกูเป็นว่ะใช่ปะ
อ่า ไอโอมเป็นอ่า
อ่ามันเจอ skill กูแน่ไอ้เกียวยิง
อ่าโอมเป็นอ่าโอเคผมตอนนี้เราแฮกคอมหนึ่งเครื่องนะครับผมตอนนี้
อยาก อยากโดนจิกจังเลยครับฮัลโหลอยากโดนไล่
<laughs> อยากโดนค้อนตีจริงๆเข้าที่หัวเอ๊ะ โอ้ยแฮกคนเดียวมันช้านี่มาแต่ไปไรเราแฮกได้
อยาก
พี่เก
ไอ้บิ๊กโดนเราบิ๊กมึงโดนเราบิ๊ก
ไอเดียวไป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 อย่าตีกูยี่สิบยี่สิบสามสิบสามสิบ
โอ้ยัดเงิน
โอ้ยกูดิเอามาให้กู
ยัดเงินไอ้เหี้ยยัดเงิน
กูมึงเอามาให้กู
สามสิบ ไอโอมสามสิบไอโอมสี่สิบบาทไอโอมไอโอมสี่สิบไอโอมไอโอมสี่สิบไอโอม
มึงไปไหน พี่เก
ไอโอมจะตีกูไอโอมไอโอมจะตีกูหนีจากมึงเลยไอ้เหี้ย
จะไปไหน ไอ้พี่เก
เออราชาจุยโอมหลุด
จะเสร็จแล้วจะเสร็จแล้ว ผ่านผ่าน
เอ้ยไอโอมไม่ได้หลุดมันมันหายตัวไอ้เหี้ย
ตรันไปแล้วครับ ไปแล้วครับผมเจ้าวันนี้
ไอโอมมันหายตัวไอ้เหี้ย skill แม่งขึ้น skill แม่งเถื่อนไอ้เหี้ย
อยากชูดบาสเลยเห็นบาสแล้วอยากชูดบาส
skill skill คือ skill คือการการการแปลงร่างเป็นคนอื่น
เฮ้ยเจอคอมอีกแล้วโอ้โหแฮกคอมยาวๆว่ะ
เอ้ยเรากูไม่เจอใครเลยวะแม่ง
เฮ้ยคอมนี้ไอ้บิ๊กแฮกไปนี่ว่ะใช่ป่าวะเอาไอ้บิ๊ก
ใช่แล้วโอ้จ้า
ไอ้บิ๊ก ไอ้บิ๊ก
แล้วมึงพูดทำไมเนี่ยมันดูแล้วเนี่ยไอ้เหี้ย
ไอ้เฮียกูติดบั๊ก
จ้าเอ๋สวัสดี
เฮ้ยเฮ้ย
ไปแล้วไอ้เหี้ยวิ่งอยู่แล้ว
ไปแล้ วไปแล้
มึงจะไปไหนมึงจะไปไหนจะไปไหน
วโอ้ยกูโดน ไปบิงช่วยกูด้วย
มึงจะไปไหน
โอ้ยไม่มีเครื่อง
จะไปอยู่กันเถอะมาอยู่กันเถอะตามนี้ไอ้ริว
เอ้าไอ้ริว
ไอ้ริว
ไอ้เมฆปิดประตูอัดหน้าฮีริว
ไอ้ริว มึงมานี่มึงมานี่
ไอ้คือโคตรขำ
ซ้อมคอมตอบไม่รอแล้วนะ
เอ้ย เอ้าดักดักดักไม่เข้านะ
ไม่นะคนท่าไหน มันจะเป็นการเสียสละที่
ใครก็ได้โอ้อย่าเลยเฮียเหลือเครื่องเดียวปล่อยกูตายอุบาทว่ะเฮีย
มันจะเป็นการเสียสละที่ไม่ไร้ประโยชน์อ้าวมันมาลุก
แล้ว thank you thank you
ไอ้ริวมิ
ปัดแม่งเลย
อ่ะคลิปอยู่แป๊บนึง
มาดีสามคนแรงแรงร้อยมาไปแล้วจ้า
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย รออะไรครับรออะไรแล้วครับเอ้ยตีประตูไอ้ติด
ยี่มิง
ต่อหมอแรงมาติดเครื่อง speed เว็บร้อยสิบไปแล้ว ตอนนี้โซนิกกูติดเครื่อง speed ไปแล้ว
อุ้ยเหี้ยตกใจ
บิ๊กเก้
โอ้โอ้ไอเหี้ยโฮมไอเหี้ยโฮมไอโฮมไม่แปลงร่างไอโฮมไม่แปลงร่าง
บิ๊กเก้ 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 บิ๊กเก้
ไอเวนไป เฮลวี
เดี๋ยวกูไปช่วยเองเดี๋ยวกูเป็นฮีโร่
บิ๊กเก
เฮล้วีไอโอมาแปลงร่างแม่งเอ้ย
นายมานี่
อ้า
ไอ้นี่มันทำอะไรไอ้นี่มันทำอะไร
วโอ้แม่งติดไอ้เหี้ยติดไข่วันนี้สัตว์เอ้ย
ไอ้เหี้ยมิกไอ้เหี้ยมิกแม่งเดินชิวๆเลย
ไอ้สัส ไอ้เหี้ยโอไม่แปลงร่างไม่งนั่ง
ติดไข่เฮียโอมเนี่ยเดินไม่ได้เลย
เว้ยกูดู
เฮ้ยมึงไปเฮลไอ้บิ๊กก่อนแล้วค่อยเฮลกู
ไม่มีสัญญาณตอบรับกับเลขหมายที่ท่านเรียก
เฮ้ยมึงมึงว่ามึงก็ต้องมาเฮลกูแล้วค่อยเฮลไอ้บิ๊กชี้หายละ
เฮ้ย กูกูใกล้ตายแล้ว
เดี๋ยวมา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 
อ้าวชี้หายแล้ว
ไม่มีสัญญาณ
เฮ้ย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 ไอ้เหี้ยแม่งแปลงร่างไอ้เหี้ยกูตกใจกูวิ่งมาเฉยเลย
เฮ้ย
ไอ้เหี้ยไม่ละ
โอ้ชิต
เออไปแล้ว
โอ้ชิต โอ้เฮียแม่งเจอตาเมฆแม่งเดินผ่านนายโหกูตกใจเลยเฮีย
วันนี้ตาเมฆรู้ทันอย่างนั้นเลย
เอ้
ตาเมฆ
ยเมฆกูบอก The Fat
ตาเมฆรู้ทัน
เอ้ยนะ
ตาเมฆรู้ทันอย่างนั้นเลย
I am the best I am
โอ้เมื่อกี้ไอเร็วอยู่ห้องนะเร็วอ่ะ
ตีเร็วดิ
บัดดีแล้ว
อ่าสวยมันถ่วงเวลาไปละ
ไปเอาเอาเอาไอ้ริวเลยไอ้ริวมันไอ้นี่ มันค้างเออ เราเราไม่ล้มหรอก
อ้าวไม่ติด
จังหวะนี้ไอเร็วโดน
มัน ไกลไกลละไกลละ
เข้าเลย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 
เสร็จแล้วเสร็จแล้ว
วู้ฮู้วู้ฮู้เดี๋ยวจะวู้กูตายไม่เป็นไรถือว่าเพื่อนเรารอดเราก็รอดด้วยกันอืมจบ
ไม่เป็นไรชนะ
ง่าย เอาละครับผมคลิปนี้ขอขอคลิปนี้จบไว้เพียงเท่านี้ก่อนละกันนะครับ ไอ้ใครแม่งโดดหย่องหย่องวะเฮ้ย บ๊ายบายครับผมเจอกันคลิปหน้าจุ๊บจุ๊บ บ๊ายบาย
Yeah, yeah.